ปีนี้มะเฟืองหวานดกมาก แต่ว่าไม่รู้มันจะ มันจะร่วงทิ้งหรือเปล่า อันนี้ไก่ไข่ สี่ตัว ถึงห้าตัวสุดท้าย เลี้ยงแบบว่าปล่อยตามธรรมชาติ แล้วก็จะมี ไก่ตัวผู้ของเพื่อนบ้านมาติดพันธุ์ เลี้ยงไปเลี้ยงมาจากออกไข่น้อยลง เริ่มมีไข่ เพิ่มขึ้น สวนไม่ได้อยู่ดูแลตั้งนาน เพราะต้องไปนอน หอดูแลลูก หญ้ารกหน่อย ชมพู่ก็หมดฤดูกาลละ ไก่ไข่ปล่อยเขาหากินเองตามธรรมชาติ ดูเขามีความสุข แล้วเราเดิน ชมสวนเขาก็จะเดินเข้ามาใกล้ๆ เดินเข้ามาหาเรา ไม่กลัวเราเลย